ครับสวัสดีครับ ชาวเกษตรกรสวนปาล์มที่เคารพนะครับ วันนี้นะครับ ปุ๋ยน้ำสั่งตัดนะครับ ของเกษตรทุเรียนยางปาล์มนะครับ วันนี้ก็ได้มาฉีดอยู่แถว อำเภอคลองท่อมนะครับ จังหวัดกระบี่นะครับเมื่อวานก็ไปฉีดอยู่แถว ทุ่งใหญ่นะครับ จังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ เกษตรทุเรียนยางปาล์มปุ๋ยน้ำสั่งตัดนะครับ เขาเข้ามาดูแล แปลงปาล์มหลายแปลงนะครับ เข้ามารับผิดชอบ ในแปลงนะครับและก็ตัด สูตรปุ๋ยตามที่ ปาล์มต้องการหรือว่าปาล์มขาดนะครับ ส่วนมากนะครับสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่ ทำต่อเนื่องนะครับ เป็นปุ๋ยน้ำสั่งตัดนะครับที่ ราคาต่ำกว่าปุ๋ยเม็ด นะครับ เกือบครึ่งนะครับ แล้วก็มีต้นทุนที่ต่ำกว่านะครับ แต่มีธาตุอาหารครบนะครับ ทั้งไนโตรเจน โพแทสเซียมนะครับ เอ็น พี เค ธาตุเสริมธาตุรองนะครับแคลเซียมโบรอน เอ่อแล้วก็ ตัวซิงค์นะครับ หรือสังกะสีนะครับ แล้วก็มีธาตุรองธาตุเสริมที่ครบนะครับ แล้วก็ ฉีดปรับสภาพดินด้วยนะครับ ตั้งฉีดปรับสภาพดินนะครับแล้วก็ ฉีด ทางใบนะครับ ต้นทุนต่อไร่นะครับทั้ง รวมค่า ค่าปุ๋ยนะครับแล้วก็ ค่าแรงนะครับ ก็ประมาณ ไม่เกินพันสองนะครับ ต่อไร่นะครับ ครับสำหรับวันนี้เกษตรทุเรียนยางปาล์มนะครับก็ ขอจบคลิปนี้เพียงแค่นี้ก่อนนะครับ ครับสวัสดีครับ